ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขเนาะครับเนาะ มาติดตามตัวเลขงานพิธีบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะครับเนาะ อยู่ที่วัดหนองตะเคียน ยินข่าวว่าบวงสรวงปีใดนี่ได้เลขตลอด แม่นบ่บวงสรวงเพิ่นก็มาขอเลขขอหวยขอเบอร์ขอลอตเตอรี่ ก็ได้ถืกกันหลายเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆ ไปฝากเอฟซีฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ นะครับ อยู่ข้างหลังพุ่นครับ เพิ่นกำลังทำพิธีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ มาไปชมกันครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นนางรำเลยครับเด้อ เป็นภาพบรรยากาศเนาะครับเนาะ ภาพบรรยากาศครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิพาไปหาตัวเลขทางในพุ่นล่ะครับ ว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ
พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิ ธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิ
ถวายสักการะบูชา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกปีพุทธศักราช 2564 กราบขออาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณ พระราชกิติรังสี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 จุดเทียนชัยมงคลด้านหน้าบารมพิธี กราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ จุติโลมหาทีโปเทวพุทธาโล
ตอนนี้หลวงพ่อเพิ่นกำลังทำพิธีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นกำลังทำพิธีครับ ก็ใจเย็นๆเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่าสิได้เลขตัวใดดีเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมเนาะครับ กำลังบวงสรวงครับ
ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลาย กล่าวคำนอบน้อมแด่พระผู้มีพระ ครับ ขอบพระคุณท่านดร.ฉัตรมงคล อังสกุลเกียรติครับ ลำดับต่อไป อันนี้เดี๋ยวให้ท่าน ครับ โดยคุณอ่อนอนงค์ เทศบำรุง ประธานมูลนิธิพระศรีอริยเมตไตร โรยดอกไม้ต้อนรับบาตร รองรับบาตรองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โรยดอกไม้รองรับบาตรเบื้องพระยุคลบาทองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินและทวยเทพเทวดา โอม คุรุเทวา นะมามิ วิษณุกัญเจวะ อาจาริยาเทวา มหาปัญโญ นิมิตตัง นิมิตตัง เนรมิตัง ศิลปัง อภิปูชยามะ อิมินา สกกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ
ครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ทำพิธีเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ทำพิธีเสร็จแล้วเด้อครับเด้อ โอ้ พระครับตัวครับ พระพุทธรูปองค์สีขาวครับ งามครับท่านผู้ชม วัดหนองตะเคียนมาเที่ยวเด้อครับเด้อ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังเก็บของครับอยู่ทางพุ้น เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเก็บของครับ นักแสวงโชคก็มากันหลายครับ มาเบิ่งธูปเบิ่งหยังเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็สิไปเบิ่งทางพุ้นล่ะครับ สวัสดีครับ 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 บ่าวแอมเลาะทุ่งนะครับผม อันนี้นางรำเนาะครับเนาะ อยู่โรงเรียนไหนครับนี่
บ้านเปือย
บ้านหยังก่อนครับ
บ้านเปือย
บ้านเปือย
เปือยนา
โอ้ โรงเรียนบ้านเปือยนาสูงเนาะครับเนาะ จังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง โอ้ ครับ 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 ครับผม บ่าวแอมเลาะทุ่งมาหาตัวเลขครับ มาหาตัวเลขรอให้คนบางๆ ก่อน แล้วจะเข้าไปดูข้างในครับ โรงเรียนบ้านเปือยนะครับ โอ้ย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวบ่าวแอมจะไปทางโน้นนะครับ
ลุกขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่ เอา ลุกขึ้นมา
อันนี้เป็นอาจารย์ครับ
จะได้มาร์คจุด เดี๋ยวพี่เขาจะจับตรงนี้ ลุกขึ้นมามาร์คจุดใหม่ มายืนใหม่สิ สองแถว
นักแสวงโชคมาเยอะนะครับ เดี๋ยวบ่าวแอมพาไปดูครับผม
เร็วเร็วเร็ว
ท่านผู้ชม บ่าวแอมเลาะทุ่งกะเห็นตัวเลขเลยเด้อครับเด้อ เห็นตัวเลขแล้วครับ สิเป็นตัวใดมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ พอดีบ่าวแอมก็ถ่ายคนบางซะก่อนครับ ถ่ายคนบางคนนี้เกือบเบิดพุ่นล่ะครับ แต่ก็ยังนักแสวงโชคอยู่ครับเนาะ แต่ก็ต้องเข้ามาทีละคนเนาะครับเนาะ อู้ พระเจ้าตากสินนะครับ ให้โชคให้ลาภลูกช้างลูกม้าลูกหลานเด้อ เปิดพุ่มลูกหลานเด้อ สาธุ มาเบิ่งตัวเลขกันเลยครับท่านผู้ชม ว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ พ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพิ่นเป็นคนจุดธูป จุดธูปมงคลนะครับเด้อ นี่แหละครับตัวเลขครับ 564 564 เด้อครับท่านผู้ชมเด้อ 564 เอาไปตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะครับเนาะ 56 59 95 64 94 ไปสั่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชม 564 564 เด้อครับเด้อ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คันถ้ามีตัวเลขดีๆ เด็ดๆ มีคลิปดีๆ เด็ดๆ บ่าวแอมเราตรงกับสิหามาให้เอฟซีเบิ่งนะครับเนาะ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ
โต๊ะฟ้าครับ โต๊ะสีฟ้าวางข้างหน้า
ครับท่านผู้ชมครับผม บ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิสรุปตัวเลข บวงสรวงพระเจ้าตากสินเนาะครับเนาะ ได้เลข 3 ตัวมาเด้อครับเด้อ ได้เลข 3 ตัวเด็ดๆ ครับท่านผู้ชม 564 564 ครับท่านผู้ชม 564 เลขบวงสรวงเนาะครับเนาะ เพิ่นจุดธูปนำโชคได้ แต่ละปีนี่เพิ่นให้คู่ปี เพิ่นว่าซั่น พระอาจารย์เพิ่นว่า เพิ่นให้คู่ปี ให้เข้าทุกงวด ทุกปีเลยเพิ่นบวงสรวง ตามที่บ่าวแอมหูยินมาเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เอาไปตัดเล่นเด้อครับเด้อ 564 564 56 64 54 6 564 56 65 ก็ได้เนาะครับเนาะ 59 95 ก็ได้ เลข 6 กับเลข 9 นั้นเป็นตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ 59 95 94 9 หยังไปซั่นเนาะครับเนาะ เลขบ่หลายตัวครับท่านผู้ชม เลขบ่หลายตัว เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ ให้มีโชคมีลาภ เฮงๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ 564 564